สวัสดีครับวันนี้เรามาตัก นี่กัน นะครับจะตักดินแล้วนะครับ
โอ้โหเหมือนยกล้อเลย
มาแล้ว
โอ้ โอ
โอ้
อีกสักก้องดีไหม โอ้เริ่มชำนาญแล้วนะ แหมไปดั้มเลยไปดั้มที่บ้านวัวควายเลย
ไป
โอ้โหดั้มเราก็ซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ชนวัวชนวัว
ดำนะครับ
โอ้ โอ้ล้อฟรีเลย
วัวควายไปวิ่งเล่นบ้างดีกว่า นี่วัว นี่วัว
ไปเลยพี่วัว
ไดโนเสาร์
พี่วัว ไดโนเสาร์ ต่อมาด้วยช้างและม้า
โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน